ก็
วันที่เข้ารับอิสลามเนี่ย
ศรัทธาครับ
ถูกต้องนั่นคือศรัทธาวันนั้นเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าเป็นยังไงวันที่เราพร้อมที่จะประกาศรับอัลลอฮ์องค์เดียวเป็นพระเจ้าของเราเนี่ย
เชื่อมั่น แล้วก็ศรัทธาต่ออัลเลาะห์
แล้วไปรับอิสลามให้ใครที่ไหนเขา ช่วย เป็นพยานในการรับอิสลามของเรา
อันวาครับ
ที่ไหนนะ
อันวา
อันวาที่มัสยิดใช่ไหม
ครับผม
วันนั้นมั่นใจไหม
มั่นใจครับ
เหรอ
ครับ
กล่าวยังไงนะ
จำไม่ได้แล้วครับแต่จำได้อยู่แต่พูดไม่ได้
อัชฮะดุอัลลา
อัชฮะลา
อิลาฮะ
อิลาฮะ
อิลลัลลอฮ์
อิลลัลลอฮ์
ไหนเรากล่าวอีกครั้งสิครับ อัชฮะดู
อัชฮะดู
อัลลา
อัลลา
อิลาฮะ
อิลาฮะ
อิลลัลลอฮ์
อิลลัลลอฮ์
มุฮัมมัด
มุฮัมมัด
รอซูลุลลอฮ์
รอซูลุลลอฮ์
รู้ไหมแปลว่าอะไร ไม่รู้แปลว่าอะไรฮะ
ศรัทธาต่ออัลเลาะห์
ไม่มี
ไม่มีพระเจ้าอื่นใด นอกจากอัลเลาะห์เพียงองค์เดียว
และ
และ
ใคร
ท่านนบีมูฮัมมัด
เป็นใคร
ศาสนทูต
ถูกต้อง ไม่มีนี่หมายถึงว่าไม่มีจริงๆนะไม่มีใครที่หนูจะไปกราบไหว้อีกแล้วนะต่อไปนี้นะ เพราะคุณต้องสองคนเหมือนกับคนบริสุทธิ์แล้วนะตอนนี้เหมือนกับเด็กที่มันเกิดออกมาในครรภ์ของมารดา อัลเลาะห์ให้โอกาสมาก มีหลายคนที่ไม่ได้อยู่ในสภาพนี้จนกระทั่งตาย นะแต่วันนี้ ทั้งสามคนจากครอบครัวนี้ได้รับฮิดายะห์จากอัลลอฮ์เราดีใจด้วย เป็นยังไงฮะวันที่ไปรับอิสลามน้องเราไปด้วยไหม
น้องอยู่ที่โรงเรียนครับ
น้องอยู่ที่โรงเรียนครับ
ผมอยู่ที่มัสยิดอันวา
รับเลย
ครับผม
พอหลังจากรับอิสลามแล้วก็ทราบข่าวว่า สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการ
เรียนกุรอาน
เรียนกุรอาน
ครับ
นะฮะเรียนอยู่นานไหมครับ
ก็ตอนเข้าค่ายครับเข้าค่ายประมาณ10 วัน
10 วัน แล้วทราบว่าหลังจากเข้าค่ายก็
ก็อยู่ช่วยแม่
อยู่ช่วยแม่
ครับผม
แล้วก็ไปทำสุนัตหรือว่าทำคีตานในตอนไหน
ก่อนเข้ารับอิสลาม
ก่อนเข้ารับอิสลาม
ครับผม
ก่อนที่จะไปรับอิสลามเนี่ยเราไปทำคีตานก็คือการขลิบหนังหุ้มปลายไว้อวัยวะเพศเนี่ยนะ
ครับ
ไม่ได้กลัวเลยเหรอไปทำ
ก็ไม่ครับ
ไปทำเลย
ครับ
เจ็บไหม
เจ็บครับ
นึกว่าจะตอบว่าไม่เจ็บ <laughs> นะครับ เยี่ยมมากเลยรู้ป่ะอามีน
ครับ
นะ แล้วก็
ชื่อขอโทษนะคะชื่ออามีนเนี่ยได้ตอนอยู่ในกระโจม
ฮะ กระโจมไหนฮะ
ที่เป็นเขาขลิบหมู่อะค่ะ
อ๋อครับกระโจมนี่เขาจะปิดไม่ให้คนอื่นเห็น
แล้วได้ชื่อตอนนั้นนึก2 วันนึกไม่ออก
อ้าวทำไมไปได้ตอนนั้นล่ะครับ
ต้องถามฟาติมาเขาค่ะนึกอยู่2 วันนึกไม่ออก
กำลังจะตั้งชื่อให้พี่
ค่ะ
นี่น้องตั้งชื่อให้นะ
ครับ
ครับ น้องเป็นไงเป็นคนแปลกๆมาอยู่ในบ้าน
ไม่ครับ ไม่
ในบ้านเราในตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้รับอิสลามคุณแม่ก็ยังไม่ได้รับเนี่ยการปฏิบัติตัวของน้องเป็นไง
ครับดีมากเลยครับ
เช่น
ครับละหมาด
ละหมาด
ครับ
ค่ะเขาชอบแอบมองน้องละหมาด
เหรอ
ครับ
ได้เวลานี้ละหมาดเลย
ครับผม
อาหารการกินน่ะ
ไม่กินหมูเลยครับ
ไม่กินหมู
ครับ
คือมีการปฏิบัติตัวในบ้านก็คือเหมือนกับมุสลิมตั้งแต่เริ่มเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ต้องอยู่ร่วมบรรยากาศแบบนั้น
ครับ
ใช่ ใช่เขาจะบอกว่าอันนั้นไม่ได้นะตอนช่วง 5-6 เดือนแรกยังมีการเหมือนกับว่า
ครับ
ทานหมูพอผ่านไปสักประมาณ5-6 เดือนเขาจะเริ่มบอกว่า งดเลยได้ไหม ไม่ทำอีกเลยได้ไหมคือไม่เอาเข้าบ้านเลยได้ไหม
เขาบอกกับคนในบ้านเลย
ค่ะ ค่ะก็ทำให้เขา
คุณแม่ก็เลยไม่ได้ทานหมูมาตั้งแต่
ก็งดหมดทุกคนก็รวมๆแล้วคือช่วงเวลาก็2
ต้นๆเลย
ปีกว่าๆนี่ป.3 จะจบเทอม1แล้วค่ะแต่คือตอนนั้นที่บอกว่า2 ปีของเขาเนี่ยเราไม่ได้เข้ารับแต่เราอยู่กินกับ
ครับ
อิสลามตัวน้อยๆอยู่ในบ้านที่เราจะต้องทำว่าเขาจะต้องละหมาดนะเขาจะต้องอ่านอัลกุรอานตอนเย็นนะเขาจะมีวิถีชีวิตของเขาอะค่ะ
ทานตัวน้อย ครับ ครับมีความสุขไหมหลังจากมาเป็น ผู้ที่นับถืออัลลอฮ์เพียงองค์เดียวแล้วเนี่ย เอาถามเรื่องจิตใจเราก่อนเรื่องจิตใจระหว่างเรากับอัลลอฮ์
เอา จิตใจเนี่ยมันเอิบอิ่มที่สุดนะคะ
ครับ
เอิบอิ่มที่สุดมีความสุขที่สุด เพราะเรา เหมือนเรา พึ่งสิ่งต่างๆอยู่ภายนอกเป็นเงาๆอะค่ะแล้วเราพอเราเข้ามาศึกษาเข้ามาศรัทธาเห็นลูกๆซึ่งเป็นอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม
มันเอิบอิ่มมันมีความสุขไม่มีอะไรต้องห่วงมันเอิบอิ่มแบบไหนไม่ทราบรู้แต่ว่าถ้าฉันจะต้องตายวันเนี้ยเดี๋ยวนี้ ไม่ห่วงลูกเลย
มาชาอัลลอฮ์
ก่อนอื่นเนี่ยเคยเป็นกับพอมีลูกสาวไปเหมือนโรคนอนไม่หลับเหมือนวิตกจริตว่าลูกจะอยู่ยังไงเข้ามหาลัยทำยังไงนู่นนี่ทุกอย่างนะคะ
อืม ครับ
พอเขาเข้ารับอิสลามที่เขาเป็นอย่างนี้มา2 ปีกว่าบอกกับอามีนเสมอว่าแม่ไม่ห่วงน้องแล้ว
อืม
ถ้าเขาจะใส่ฮิญาบคงไม่มีใครชวนพิมใส่ฮิญาบไปเที่ยวกลางคืนแน่ๆเลย
อืม
หรือไปทำในสิ่งที่ไม่ดี
ครับ
แม่ไม่ห่วงน้องแล้วคือมันหมดกังวลนะคะถ้าถามว่ามันเอิบอิ่มยังไง
อืม
อามีนเนี่ย ไม่เคยร้องขอที่จะมีมือถือแพงๆมี อุปกรณ์ไอทีแพงๆไม่เคยไปเที่ยวอะค่ะไปขี่มอเตอร์ไซค์ขอมอเตอร์ไซค์ไปแว้นไปอะไรไม่เคยเลย
ครับ
สุดท้ายกลายเป็นว่าอามีนต้องกลับมาดูแลแม่กับน้อง
อืม
ออกไปทำธุระให้แม่ให้น้อง
ครับ
แล้วความรับผิดชอบในตัวอามีนหลังจากเขารับอิสลามเนี่ยเขาเปลี่ยนไป
อืม
มันถึงได้ถามว่าเอิบอิ่มยังไงมันเอิบอิ่มในความเป็นแม่คือมันเต็มอะค่ะคือไม่ต้องร้องขอลูกอะ ลูกจะเหมือนกับว่า
อืม
เป็นผู้นำในทันทีเลยแต่ก่อนอามีนจะขี้โมโห
ครับ อืม
จะ เหมือนกับวัยรุ่นทั่วๆไปพอหลังจากเขาเข้ารับอิสลามเขาจะมีความ นิ่งอะค่ะ นิ่งแล้วเหมือนยอมแม่ยอมน้องน้องซึ่งเขาจะยอมอยู่แล้วอะแต่เขานิ่งไปมากกว่านั้น
อืม ครับ
พอ อย่างมีปัญหาหรืออะไรเนี่ยกลับกลายเป็นอามีนมาคอยเตือนสติตลอด ละหมาดนะแม่หรือ ขอดุอานะแม่ อัลลอฮ์รักแม่นะอะไรแบบนี้เขาจะพูดแบบนี้ตลอด
อืมมาชาอัลลอฮ์ ครับ
ซึ่งตัวเขาจะเป็นแบบนี้อามีนเนี่ยจะแปลกที่สุดเลยคือ บางทีเป็นคนเป็นแม่ยังงงว่าเอ๊ะเด็กวัยรุ่นอายุ14ทำไมพูดถึงพระองค์อัลลอฮ์บ่อยมากตัวเขา
ครับ
จะไม่ร้องขอหรือขึ้นตรงกับใครอ่ะอามีนจะพูดถึงพระองค์อัลลอฮ์ตลอด
อืม
แบบนั้นนะคะมันก็เลยถามว่าในความเป็นแม่เนี่ยเอิบอิ่มที่สุด
ครับ อืม
ไม่ห่วงลูกที่บอกว่าตายวันเนี้ยตายวินาทีนี้ก็ไม่ห่วงลูก
ครับ
รู้ว่าอามีนเป็นพี่ที่ดีแน่ๆเป็นผู้ชายที่ดีแน่ๆรู้ว่าฟาติมะรอดแล้วล่ะกับเหยื่อของสังคมที่อันตรายในปัจจุบันแบบนี้นะคะคือในความเป็นแม่นะคะ
อืม อืม
กับในหนทางที่พระองค์อัลเลาะห์ ผู้ทรงให้เกิดและให้ตายอ่ะ
ครับ
ทรงเลือกพวกเรา เราไม่มีอำนาจอะค่ะที่จะเดินเข้ามาเส้นทางสายนี้เราไม่ได้เกิดมาในครอบครัวอย่างที่เป็นโดยสายเลือด
อืม ครับ ท่านผู้ชมครับแต่ไม่ได้หมายความว่าหลังจากที่เธอเข้ามารับนับถืออิสลามแล้วนะครับความรู้สึกนี้จะเอิบอิ่มแต่ก็มีเหมือนกับพายุลูกใหญ่
ใช่ค่ะ
ที่ถาโถมเข้ามา แลกกันเลยนะ ระหว่างศรัทธากับพระเจ้า กับความรักที่เคยมีกันมา
13 ปี
กับสามี เล่าได้ไหมวันนี้ เอาเท่าที่เล่าได้แล้วกัน
ก็พอหลังจากที่ช่วงจำได้ว่าช่วง3 เดือน3 เดือนเนี่ย เรา3 คนเนี่ยจะมีคนน้อยเนี่ยเป็นอิหม่ามอามีนยัง ท่องอาหรับอ่านอาหรับไม่ได้
ครับ
ก็มีฟาติมาจะเป็นอิหม่ามแล้วช่วงนั้นเนี่ยเราจะ เหมือนเขาเรียกว่ามุ่งมั่นนะคะ ความที่เรามาช้า
อืม
เหมือนเรามุ่งมั่นที่จะอยากเข้าใกล้พระองค์ที่สุด อยากให้พระองค์รัก
ครับ
อยากให้พระองค์อัลเลาะห์เห็นเราอะค่ะเห็นความตั้งใจของเราเราก็เลยเหมือนไม่อยากไปไหนเลยอะช่วงนั้นปิดเทอมด้วยแล้วก็หลังปิดเทอมคือจะอยู่แต่บ้านหนังที่เคยดูกันทุกเรื่องโรงหนังไปกันเนี่ยหยุดทุกอย่าง
อืม อืม
ละหมาดกันวันละ5 ครั้งอะทำให้ได้อะค่ะต้องทำให้ได้เป็นอยู่งั้น3
ครับ
เดือน
อืม
ทั้งแม่ลูกเราก็เลยเหมือนกับ ห่างในความเป็นสามีภรรยาในด้านของธุรกรรมต่างๆ
อืม
ทางสังคม ซึ่งก่อนหน้านี้2 ปีอย่างที่บอกว่าสามีเขาก็ ไม่ได้ว่านะคะ
อืม
อย่างชุด
จำได้ที่
โต๊ะชุดอะไรเขาก็ให้เงินไปซื้อ
สัมภาษณ์บนเวทีก็ยังพูดถึงสามีอยู่ว่า
ใช่ค่ะ
ฮะว่าก็สนับสนุน
ใช่ เราเปิดอัลกุรอานในบ้าน
อืม
เราละหมาดอยู่ในบ้าน
ครับ
เขาเห็น เวลามีงานบุญหรือเราต้องไปงานแต่งงานหรือไปงานบุญเราจะต้องใส่โต๊ะใส่กันเขาเห็นเขารู้
ครับ
แต่ที่แน่นอนเลยว่า เราเปิดอัลกุรอานในบ้าน
อืม
เราเปิดเสียงดังมาก เขาก็อยู่กับเราอย่างนั้นน่ะ
อืม
แล้วพอมาวันหนึ่งไม่เข้าใจว่า ทำไมถึง ถึงบอกว่า เราเข้ารับอิสลามแล้วอยู่ด้วยกันไม่ได้ ไม่เข้าใจ ในวันนั้นนะคะ ไม่เข้าใจ จน ช่วงเวลาที่มันผ่านมาเนี่ย มันเหมือนคนมีแต่ร่าง มันก็เจ็บปวดมาก ก็เลยมองว่าอาจจะเป็นเพราะว่า สังคมที่ดึงออกไปหรือเปล่า
ครับ
ทำให้ ทัศนคติเขาเปลี่ยนไป เพราะวันที่ลูกใส่ฮิญาบตอนป.2 7 ขวบเนี่ยยังบอกเขาเลยว่าให้ลูกถอดฮิญาบออกไหมตอนซ้อนมอเตอร์ไซค์จะไปส่งลูกนะคะเพราะเขาก็คือใส่เครื่องแบบ
ครับ
เขาบอกว่าไม่ต้อง จะเป็นอะไรก็เป็น
อืม
ไม่ต้องถอด นั่นก็แปลว่าเขายอมรับอะค่ะ
อืม
แล้วตอนอย่างของเมียวเองเนี่ยเมียวก็ใส่ฮิญาบอย่างเงี้ย
ครับ
<laughs> ใส่อยู่อย่างเงี้ยที่บ้านก็ใส่คือใส่ไปอยู่เป็นชีวิตปกติก็คือใส่ฮิญาบเป็นมุสลิมปะใส่ฮิญาบ
อืม
เขาก็รู้ก็เห็นแต่ที่แน่นอนกว่านั้นเลยคือว่าคุณปู่จะให้แผ่นซีดีอัลกุรอานมา เราจะเปิดอยู่อย่างนั้นอะ
อืม
ทั้งวัน เพราะฉะนั้นเขาจะอยู่กับเราอย่างนี้มานานมากแหละก็คือ 2ปีกว่า
คือเราก็เข้าใจว่าน่าจะ
น่าจะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
แล้วเรื่องหมูอย่างเงี้ยเขารู้เลยว่าเราทานหมูไม่ได้ทานร้านอาหารที่
ฮะ อืม
ไม่ฮาลาลไม่ได้ ก็คืออยู่กินกันเหมือนเขาเป็นอิสลามแต่ยังไม่ได้เข้ารับอะค่ะ
อืม
แต่ทีนี้พอมาณวันหนึ่งที่บอกว่าจุดเปลี่ยนก็คือ เขาเข้ารับอิสลามแล้วอยู่ ความจริงก็อยู่ด้วยกันไม่ได้
ครับเชิญรับทิชชู่จากน้องอัพชา
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ตรงนี้ค่ะทำให้รู้สึกลูกๆได้ยินหมดทุกคน
ครับ
ตกใจอะค่ะ
อืม
ตกใจมาก มันเหมือน โลกดับไปเลยตอนนั้น
อืม
คือ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะ มันงงไปเลยงงอยู่เป็นเดือนนะคะ <laughs> ไม่ได้
มีคำพูดนี้ไหมว่า ถ้าจะ คือแลกกันน่ะหมายถึงว่า ถ้าทั้งครอบครัวไปเป็นมุสลิมไปเป็นอิสลามทั้งหมดเนี่ย ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันคำพูดนั้นมีออกมาไหมฮะ
ไม่
อืม
เขาไม่ได้พูด
ครับ
แต่ถ้าถามก็จะแลก
แต่ถ้าถามก็จะแลก
ค่ะ
ครับ
เพราะว่า ถ้าไม่ใช่ สำหรับเหมียวนะเหมียวมองว่าถ้าไม่ได้เข้ารับอิสลามอ่ะคุยกันไม่เข้าใจหรอก
อืม
แต่พอคนเข้ารับอิสลามแล้วเนี่ยศรัทธามันเหนือสิ่งอื่นใด
อืม
เราจะรู้ว่าพระองค์อัลเลาะห์แน่นอนที่สุดนะคะ ถ้าเอาหัวใจไว้กับพระองค์อ่ะคุณจะไม่กลัวอะไร
อืม
ทุกข์ก็ไม่กลัวสุขก็ไม่กลัวหมายความว่าผ่านจากช่วงนั้นมาก่อนนะคะ
ครับ อืม
ผ่านจากช่วงปัญหามาก่อนนะคะ
ครับ ครับ อามีน
ครับ
โอเคอยู่นะ
ครับ
ครับนะทุกคนเห็นใจอามีนมากนะแต่เชื่อไหมว่า ถ้าอัลลอฮ์รักใครอัลลอฮ์ก็จะทดสอบมาก
ครับ
อามีนรู้ในกฎข้อนี้ไหม
รู้ครับ
ขอโทษนะคะอามีนพูดอันคำเนี้ย
แหละฮะ
อามีนพูดแบบเนี้ย
อืม
กับเหมียว ทุกวัน
ครับ
ก่อนจะลงจากรถไปโรงเรียนจะพูดแบบเนี้ยทุกวัน
อืม
ถ้าเรารักใครมากเราจะทดสอบมาก ก่อนลงจากรถจะพูดแบบเนี้ยทุกวัน
ครับ
เขาจะไม่ไหว้นะเขาจะจับมือมาจูบ
อืม
<laughs> เขาจะพูดแบบนี้ทุกวันเข้มแข็งนะอัลเลาะห์รักใครมากๆเนี่ยอัลเลาะห์จะทดสอบเยอะที่สุดเขาจะพูดแบบนี้ทุกวัน ทุกวัน ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่า
อืม
ทุกคนจะห่วงเด็กแต่จริงๆแล้วแม่หนักสุด
ครับ
อามีนนิ่งๆมากอย่างที่บอกว่า
อืม
แม่
แต่ผมสัมผัสได้นะ
แม่เอาหัวใจ
ถึงแม้ว่าร่างกายเขาจะมีความแข็งแรงเนี่ยแต่ข้างในดวงตาเขาแสดงออก
ค่ะ ค่ะเขาจะบอกว่าแม่
นะ ครับ
อย่าเอาหัวใจไว้ที่เขาสิ
อืม
แม่เอาหัวใจอ่ะ ให้กับพวกอัลเลาะห์สิ
อืม
แม่ละหมาดนะแม่ขอดูอานะแม่อย่าเอาหัวใจไปที่เขา
ครับ
คืออามีนเขาจะเหมือน นี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงในความโศกเศร้าว่าทำไมอามีนนิ่งอามีนมีสติ อาม
อืมี
นประคองแม่ได้ มากมายขนาดนี้อะค่ะ
ฟาติมาล่ะครับ เสียใจไหมครับ
ก็ เสียใจอะค่ะ
อืม และจิตใจหนูถ้า10 คะแนนตอนนี้มันเหลือกี่คะแนน
ห้า
เหลือ5พวกเราขอเติมให้มันกลับมาเหมือน10เหมือนเดิมได้ไหมอะ
ได้
นะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมทั่วประเทศเลยให้กำลังใจหนูอยู่ เหมือนกับที่บางอามีนพูดบ่อยๆ อัลลอฮ์รักมากอัลลอฮ์ก็จะทดสอบมากเหมือนกัน แต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่าหน้าที่การเปลี่ยนแปลงจิตใจของผู้